ไม่ง่ายครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับเอาใกล้ๆครับ รุ่งเรืองเล็กพยายามโยกเข้าไปขยับซ้ายหน้าเขี่ยไปก่อนครับคำนักโดนแข้งขวามาโอ้โห เตะได้เต็มลำดีเหลือเกินครับโยธินครับ
เสียงเตะนี่โอ้โหดังมาถึงโต๊ะผู้บรรยายเลยครับไม่ได้ติดไม้ที่แข้งนะครับ เหลืออีก30วิโอ้ยหล่นเลยครับ
โอ้ยโอ้โห
โอ้นับไหมมา
นับเลย
ไม่นับครับไม่นับครับ
เอาไม่นับไม่นับครับแม่สับมือชกต่อ
โอ้ อ้าวไหวไม่ไหวอาการเห็นเลยนะครับมีอาการแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยดูครับมาวันนี้ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันนิดนึงครับไฟแดงโอ้โหดูโยธินโอ้ดูรุ่งเรืองเล็กวันนี้มาดุจริงๆคุณติ๊บ
โอ้ย จังหวะสับแรกเลยของเกมครับสับศอกแรกแล้วได้นับไม่ได้นับครับเกือบได้นับครับแม่ผู้บรรยายตกใจนึกว่านับครับออส โอ้โห พอสับขาเจาะยางแรกกันแล้วจังหวะวงใน ตีประคองครับหาจังหวะสับศอกแต่ว่ายังไม่มีทั้งคู่ครับออส
เราได้เห็นเกมเดินบุกของโยธินบ้างนะครับ รุ่งเรืองเล็กมาใช้จังหวะฝีมือครับ ยังไงครับบิดไปแทงเข่ามาโอ้โห
โอ้ยศอกมาแล้ว
อาวุธมวยแกเยอะครับรุ่งเรืองเล็กโยธินก็ตื้อไปเรื่อยครับหน้าบ้านแขวนป้ายอยู่แล้วว่ารับจ้างตีเข่าแต่ว่าจะตีได้หรือไม่ได้ต้องพิสูจน์กันครับ
นี่ครับ ขยับขยับโอ้โห ตอนนี้นี่ครับมาเหมือนยกที่ 2เสียเปรียบยกนี้นี่ครับจะเอาคืนครับโยธิน
โอ้โห
ดูครับคู่เดือดโอ้โห
โอ้
ศอกแกฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับรุ่งเรืองเล็ก
แม่จังหวะ counter attack ครับโจมตีสวนกลับของรุ่งเรืองเล็กครับมาเป็นชุดครับหมัดกับศอกน่ากลัวมากแต่ตอนนี้ครับวงในโอ้ ว่านอกจากอาวุธหลากหลายแล้วเหลี่ยมก็ไม่ธรรมดาครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กครับโยธินต้องเปลี่ยนเกมต้องหาอะไรสักอย่างแล้วครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนี้ครับออส
ถ้าตีเข่าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นออกหมัดเยอะๆแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้หาตัวยากแม่เนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงอ้าว
โอ้ยศอกอีกโอ
หล่น
้ย
นับเลยอันนี้นับแล้วครับ
ล้น มาต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับ
โดนกรรมการนับ8แล้วนะครับยก4ครับ โอ้โหวันนี้บอบช้ำเลยนะครับโยธินทั้งล่างทั้งบนครับแต่ฟื้น
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
สู้ต่อได้ครับ เวลายังเหลือนะครับอีก1นาทียกนี้ครับ
โอ้โหดูครับ
โอ้ย
เขาจะเอาคืนเหมือนกันเอาคืนเหมือนกันโอ้โหแต่ว่า โอ้รุ่งเรืองเล็กเหมือนตอนนี้แกเห็นหมดแล้วครับว่าโยธินจะมาลูกไหนครับแต่ว่าไม่มีท้ออยู่แล้วครับโยธินนี่ครับจอมบูจอมสู้จากศรีสะเกษลูกศิษย์ของท่านผู้กองรัฐโอ้แต่ว่าเนี่ยครับยืนด้วยหัวใจจริงๆนะคุณติ๊บดู
ดูครับพยายามจะเอาคืนแล้วครับแม้ว่าตัวเองนี่จะ โดนมาเยอะครับแต่ว่ายังทนได้อยู่ครับขอจังหวะขอโอกาสสักครั้งแล้วครับเพื่อพลิกเกมแต่ว่ายังไม่ได้ครับรุ่งเรืองเล็กนี่ตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นครับแล้วก็มีจังหวะตอบโต้ที่น่ากลัวอยู่ครับ ออกหมัด เปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์แต่ว่าโดนลูกเตะขาเข้าไปดีถึงกับหยุดถึงกับช็อตไปแล้วครับตอนนี้
วันนี้ขาซ้ายมีปัญหาครับโยธิน เนี่ยเจอเขี่ยก็ทำท่าย่อตลอดเลยครับโอ้กรรมการยุติเลยครับ
จบเกมเลยครับ
ก็ดูว่าอาการไม่ไหวครับ
โอ้โหแต่ชื่นชมหัวใจครับแกพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วครับ ไม่ยอมทิ้งตัวครับ
ครับ โอ้โหนี่ครับ ยกสุดท้ายแล้วครับไม่ไหวจริงๆเพราะโอ้โหแกโดนไปเยอะแล้วครับสะสมครับ ไม่เป็นไรครับก็นี่ผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับลุงเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลนะครับเอาชนะน็อกไปในยกที่5ครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับโยธินเลยครับโยธินชชัยวัฒน์ไฮเวย์สารคามนะครับ หัวใจนี่ 1,000% อยู่แล้วครับไฟแดงแต่ว่าโอ้โหวันนี้นี่ ไปพลาดโดนลูกหนักลูกแรงครับมวยอาวุธหนักแรงด้วยกันครับโอ้เวลาพลาดโดนก่อนแล้วมันเหมือนมีตำหนิแล้วครับจะทำอะไรก็ไม่ถนัดแล้วก็โอ้โหดูครับ
ครับครึ่งทางยกที่3ครับยกระดับออกอาวุธ มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เน้นกว่าเดิมแล้วครับยกนี้สิงห์เอกมัยเปิดเกมเดินเข้าหาเพชรบัญชาตั้งรับจังหวะ2แข้งขวาไปครับทางด้านสิงห์เอกมัย
วัดกันเลยครับมวยฝีมือก็แดงครับแหมดึงต้องดึงให้พ้นนะครับส่วนน้ำเงินนี่ในเหนียวอ้าวตีได้ไหมขึ้นคอได้อ้าวหัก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 แหม
หัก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  ไม่ลง
มัน
โอ้
เกิน3ก้าวกรรมการก็เลยเข้ามาเบรกไว้ก่อนแยกครับ
นี่ครับ ดูอาวุธนี่คล้ายๆกันเลยนะครับมากวาดล่างไม่ลงไม่ลง กรรมการนารินครับท่านสับมือบอกมาใส่เลยครับใส่นี่ครับโอ้โห
โอ้
ไฟแดงนี่แกจะเน้นกำปั้นครับแต่ว่าน้ำเงินครับ มา หาจังหวะอยู่ครับ มีเปลี่ยนปังไม้ขวาบายติดบางโอ้โห
เอาครับ สัญญาณแบบนี้ครับทางด้านของสิงห์เอกมัยต้องการจับไหนแล้วครับแล้วก็ทำได้แล้วครับเอา จับได้ครับขึ้นคอล็อกมาแต่ว่าเพชรบัญชาพยายามจะขวาง แม่ขวางไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันติดเชือกตีไม่ได้ครับกรรมการนรินทร์ต้องแยกครับ3 ยกผ่านไปครับสิงห์เอกมัยเหมือนว่าจะเห็นทางครับ วงในนี่คือทางของเขาแต่ยกนี้ดูเพชรบัญชาครับ มาดูเลยครับนายตั้งมีไล่มีกดไม่ให้เสียบไม่ให้ล็อกครับมีศอกด้วย
ล็อกได้นะครับสิงห์เอกมัยล็อกได้ครับแต่เรายังไม่เห็นเพลงเข่านะครับและยกนี้ออกมานี่แหมเดินวัดเลยนะครับโอ้โหโดนแข้งขวาเคลียร์แหมไม่ล้มครับ ต้องลุยแล้วนะครับแหมไปยืนคุยไม่ได้ตีไปตั้งกำแพงไว้ตั้งแหมกรรมการแยกก่อนครับมาลุยกันต่ออีก2 นาทีครับ
นี่ครับมาซ้ายไป นี่ครับยกสี่เป็นมวยโอ้ย มา นี่ครับมาทำพอทำได้แต่ว่าโดนตัดล้มลงไปครับมาว่ากันต่อว่ากันต่อครับ เล่นเกมแล้วนะครับฝ่ายแดงเพชรบัญชาโอ้แต่ว่าดู
เอาศอก
สิงห์เอกมัยไหนจับเวียงหัก
โอ้โห
กรรมการนรินทร์บอกมันทำอะไรกันไม่ถนัดครับกลางเวทีก่อน
จังหวะตีนี่ยังไม่ชัดเลยครับสิงห์เอกมัยแต่ว่าจังหวะล็อกจังหวะหลักเหลี่ยมหักล้มแบบนี้นี่เห็นชัดเจนมากต้องดูครับเพชรบัญชาพอเดินทำแล้วทำได้ดีด้วยได้ลุ้นได้เสียวได้เฮสิงห์เอกมัยอย่าเผลออย่าพลาดครับเพราะว่าจังหวะศอกนี่น่ากลัวมาก
อาวุธเพชรบัญชาสวยนะครับแต่ว่าลูกแข็งแรงนี่อันเนี้ยครับ แข้งขาแกอ่อนไปนิดนึงเอาเดินเอา
ศอกโอ้
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับพอเดินแล้วทำได้แบบนี้อ่ะวงในวงในอ่ะยังตีไม่ได้ทั้งคู่ครับกรรมการนรินทร์แยกครับ
นี่ครับทีมงานมุมแดงบอกว่าต้องเร่งเกมแล้วก็เน้นของหนักของแรงแล้วครับคุณออสตอนนี้เน้นขึ้นไปอีกครับ
ปัญหามันอยู่ที่วงในครับพอเข้าในแล้วนี่จังหวะจับเห็นชัดเลยนะครับว่าสิงห์เอกมัยแกแข็งแรงกว่าครับ เพชรบัญชาครับไม่ต้องในแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกสาดแข้งเยอะๆครับมาอีกแล้วครับเตะเขาแต่ว่าเสียหลักล้มลงไปอีกครับ
โอ้ยมาเอา นี่ครับ ถ้าเกิดต่อเนื่องนี่ต่อเนื่องได้ลุ้นนะครับต่อเนื่องได้ลุ้นเลยครับเพชรบัญชาโอ้แต่ว่า โอ้แต่ว่าเจ้าสิงห์เอกมัยแกก็ไม่ให้กินฟรีนะคุณติ๊บดู
คอยทอนคืนตลอดแล้วครับดูครับล็อกแบบนี้ไม่ต้องตีก็ได้ครับสิงห์เอกมัยพอล็อกแล้วนี่เขาเรียกว่าพาถั่วเลยครับบอส
กรรมการนรินทร์ครับหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับ ไม่วันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันครับ วันนี้
ไอ้น้ำเงินเด่นผาด่างครับใช้ความใหญ่ความยาวเดินเข้าไปครับแต่กว่าจะเข้าได้ก็ใช้เวลาไปเกือบนาทีพอเข้าได้แล้วก็โดนล็อกแล้วบินตีเข้าอีกออสโอ้ปวดหัว
เหลี่ยมจับนี่ไม่ธรรมดานะครับเก่งเล็กอย่างฉลามชนครับแต่ว่าเด่นผาด่างนี่ประเภทเครื่องดีเซลครับอ้าวต้องใช้เวลาเผาหัวหน่อยแต่ดูล็อกโอ้โหแกกดมา
เอา ลุย โอ้โห ดู
กดมาครับกดมาให้ตัวเท่ากันครับ
แกไม่ได้ล็อกอย่างเดียวครับพี่บอลแกหมุนด้วยครับทำให้แก้ยากมากๆครับจังหวะหมุน
ครับโอ้ดูมาทำเอามวยเข่างงเลยครับเอาไม่เป็นไรเด่นผาด่างเดี๋ยวก่อนมาเครื่องดีเซลเผาหัวอยู่มากำลังจะติดแล้ว
โอ้
นี่ครับมาเดินเร็วโอ้โห
โห
มาดูครับไฟแดงมาตัวเล็กแต่ว่าจี๊ดจ๊าดนี่ครับมา
นี่ครับ
โอ้จะทำน่าจะตีแล้วแต่ว่าโดนเหลี่ยมไปอีกครับ
แม่จังหวะยกขาครับจะเสียบยืนขาเดียวนี้แกเกี่ยวนิดเดียวครับ ใช้เหลี่ยมใช้มันสมองแล้วครับทางด้านของฉลามชน เนี่ยครับเก็บการบังแล้วดูจังหวะล็อกครับล็อกแล้วหมุนหมุนแล้วบินตีครับบอส
โอ้โห
แม่สวยจริงๆ
โอ้โหใครมวยเข่า
ดู ดู
ใครมวยเข่าครับ
โอ้โห
ใครมวยเข่าครับเนี่ย
ต้องมาแล้วครับไม่มานาทีนี้ไม่รู้จะมานาทีไหนครับเพราะว่าวงในนี้ตัวเองตีไม่ได้ครับเอาพอต่อยหมัดแล้วได้ลุ้นเอาแล้วครับลุยเข้าไปความใหญ่ได้ผลไหม
แต่ดูครับเม็ดสุดท้ายก่อนจากแกกดมาแล้วก็ตั้งคาไว้เลยนะครับฉลามชน ยังไม่ย่อท้อนะครับเด่นผาด่างโอกาสในการชิงตำแหน่งเอ้าหมัด้
โอ ยโอ้
ช่วงยาวช่วงยาวมีศอกเอาละครับ
เอา
เริ่มจะโดนเหมือนกันนะครับฉลามชน
นี่ครับเสียงเชียร์เสียงเฮเสียงฮามาแล้วครับมาแต่ว่า ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน นี่ครับมาล็อกไว้ล็อกไว้ตีตีตีไม่ได้ครับยังตีไม่ได้ครับเด่นผาด่าง
แม่การแก้ไขสถานการณ์ครับซึ่งหน้านี่เด่นผาด่างดูว่าช้ากว่าทางด้านของฉลามชลครับดูครับสิ่งที่ทำให้เด่นผาด่างอึดอัดแล้วก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็คือการที่ฉลามชลนี่แกอยู่ไม่นิ่งครับแกออกแล้วแกหมุนแกวนไปเรื่อยครับ
เป็นมวยที่ชกยากนะครับฉลามชล นะครับเดี๋ยวถีบจุกจิกครับ ปวดหัวแข้งขวาไปก่อนแล้วดูในครับโอ้โหในตัวเล็ก
เนี่ยโอ้ย
เป็นการชกที่อึดอัดพอสมควรครับสำหรับเด่นผาด่างครับ
มาดูครับเข็มขัดแชมป์เวทีราชดำเนินใครที่ชกมวยก็ต้องอยากได้แล้วครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองครับเดี๋ยวดู3 นาทีที่เหลือเด่นผาด่างครับหมัดอย่างเดียวหมัดกับศอกแต่ว่าต้องมีอาวุธนำครับเดินมาทื่อๆแบบนี้โดนถีบโดนเตะกระเด็นแบบนี้แหละครับออส
ไม่ต้องไปแทงเข่าแล้วครับเพราะว่าดูในตีฉลามชลไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนทรงแล้วนะครับต่อยหมัดฟันศอกเท่านั้นครับเด่นผาด่าง โอ้นี่ฉลามชลแก โอ้จุกจิกกวนใจเหลือเกินครับเนี่ยครับวนไปถีบไป เล็กกว่าเห็นเลยนะครับแต่ว่าความเนี่ยแหมฝีมือสมองโอ้มีดักศอกด้วยนะครับถีบไว้อีก กว่าจะเข้าถึงตัวมันโดนไปก่อนนะครับเด่นผาด่าง
นี่ครับจังหวะน้ำเงินแกจะช้ากว่านิดนึงแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่ครับ โอ้โห ว่าเหลือเชื่อเลยครับก่อนเกมการชกนี่แฟนๆหลายท่านเลยครับบอกว่าน่าจะเป็นโจทย์ยากสำหรับฝ่ายแดงครับเพราะว่าทั้งรูปร่างแล้วก็อีก2 ปอนด์นะคุณติ๊บแต่ว่าชกไปชกมาดูแกแก้ไขสถานการณ์บนเวทีได้ดีเลยครับฝ่ายแดง
กรรมการท่านแรกครับกรรมการชนินเทพสุพรรณให้มุมแดง50มุมน้ำเงิน47กรรมการท่านที่2ครับกรรมการจีรศิลป์ศิละรัศกุลให้มุมแดง50น้ำเงิน46และก็กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลให้มุมแดง50และก็น้ำเงิน46ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับแชมเปี้ยน105 ปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินครับว่าปาฏิหาริย์นี่ก็เป็นนักมวยที่ท่าทรหดสุดยอดนะครับ ประเภททนมือทนเท้าอยู่แล้วครับต้นๆอาจจะโดนไปก่อนแต่ว่าถ้าเกาะได้แล้วนี่น่าคิดว่าจะเป็นยังไงครับโอ้ยบวกหมัดเอ้ามา
โอ้ ย เอา
โดนแล้วแกว่ง
หมัดโดนศอกเอา
เอาละครับอยู่ไม่อยู่ครับโดนหมัดแล้วมีอาการเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหดู มานี่ครับ มาแต่ว่าตอนนี้วงในจับยัดเข้าไปปฏิหารยอดธง กรรมการจิรศิลป์บอกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เดินต่อเนื่องครับปาฏิหาริย์นี่ครับแข้งซ้ายยอดธงติดเบรกเอาไว้ เบรกอยู่ไม่อยู่ครับปาฏิหาริย์ลุยเข้าไปเหนือหมัดแล้วดูครับจิ้มท้องแล้วขึ้นบนเสียบเข่าโอ้โห3 ดอกชุดนี้สวยครับยอดธงพยายามจะบวกศอกขึ้นมา
โอ้ปาฏิหาริย์นี่อาวุธเยอะขึ้นนะครับเมื่อก่อนจะมีแต่เข่าอย่างเดียวตอนนี้มีหมัดมีแข้งนำร่องมาก่อนด้วยครับโอ้ยศอก
โอ้โห
ใกล้ๆตั้งแขนไว้กรรมการจีรศิลป์เห็นว่ามันใกล้เชือกก็ลากทั้งคู่มากลางเวทีครับ ถีบไว้ครับยอดธงมาตบแล้วก็ซ้ายครับ
โอ้โห
ติดตัวปฏิหารบอกไม่อยู่ห่างครับเดี๋ยวเข้าร่องครับ สายเฉียบนะครับทางด้านยอดธงแต่ดูในอ้าวใกล้ๆยัดเข่าไปครับขวาในแล้วสอดแขนขึ้นคอได้ไหมหมายชิงจับบนเลยครับยอดธง
นี่ครับยกนี้ยกชี้ชะตาเพราะตอนนี้มันคู่คีสูสีเหลือเกินครับ ไม่มีใครถอยเลยครับตอนนี้นี่ครับ โอ้ยขวาไปนี่แต่ว่าปาฏิหาริย์ไม่สนเลยครับตอนนี้เครื่องติดแล้วคุณติ๊ก
เอาละครับทีต่อทีต่างคนต่างทำได้ต่างคนต่างโดนอยู่ที่เหลี่ยมแล้วครับจังหวะสุดท้ายใครจะดูดีครับแบบนี้
มาถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับ130 ปอนด์ครับยอดธงกับปาฏิหาริย์ ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังมีหมัดอ้าวซ้ายคืนไปปาฏิหาริย์หมัดแทงเข่ายอดธงประกบในอ้าวล็อกปาฏิหาริย์ตี
โอ้โห เอาแล้ว
อ้าวในนี่อาชีพหลักนะครับกรรมการเห็นว่าใกล้เชือกก็แยกมาสู้กันกลางเวทีครับ
นี่ครับมากลางเวทีครับสงครามตอนนี้สงครามเข่าวงใน นี่มาขวาง เสียบเข้าไปปาฏิหาริย์เอายอดธงก็เอาคืนครับ โอ้โหดู เสียบเข้าไปปาฏิหาริย์ยอดธง ดูมาตอนนี้มาคนละเข่าเลยคุณติ๊ก
ต่างคนต่างตีครับนาทีนี้ไม่มีใครถอยครับเดินลุยเดินใส่กันอย่างเดียวเอาครับเดินยอดธงซ้ายมาซ้ายเบิ้ลแม่แข้งสองไม่เข้าปฏิหารจับได้แล้วเสียบซ้ายคืนเอาครับสอดแขนแย่งกันสอดดันเข้าเชือกแม่ต้องโดนก่อนครับยอดธงชิงออกก่อน
ตื้อไปครับปฏิหารบอกตื้อเท่านั้น
โอ้ยัด
แกยัดซ้ายก็ยัดคืนมาครับนอกกับในครับเพราะว่าปลายยกที่4นี่แหมปฏิหารก็โชว์ลูกแข็งแรงเลยครับ แต่ว่าหมัดมวยอะไรก็เป็นไปได้ครับเสียงระฆังยังไม่ดังตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้แทงไปแทงมาครับ พยายามจะแทงด้วยเข่าเสียบมาหมัดไป
โอ้หมัดมาแล้ว
ต่อยหมัดได้ดีนะครับแต่ว่าต้องออกให้ต่อเนื่องครับยอดธง
อ้าวนี่ครับมาวันนี้โอ้โห ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับปาฏิหาริย์วงในคึกคักเลยครับ ตอนนี้ยอดธงฝ่ายแดง สถานการณ์นี้ต้นนำไปก่อนครับแต่ว่าตอนนี้ตามอยู่นิดนึงตามอยู่นิดนึงครับเพราะฉะนั้นกำปั้นโอ้โหดู ยังได้ลุ้นได้เชียร์อยู่ครับ
ถ้าจะออกแข้งถ้าจะเสียบเข่าครับดูท่าทางด้านของปาฏิหาริย์เก็บกันไว้ได้หมดครับยอดธงต้องมีอย่างอื่นครับหมัดก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีครับต้องต่อยให้เยอะครับบอส
อะไรก็ยังเป็นไปได้นะครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังครับ พี่เบิ้มครับพี่เบิ้มครับ เพื่อนร่วมค่ายเรียกสจเบิ้มครับวันนี้สู้เพื่อสจโต้งครับถีบไว้ก่อนครับปฏิหาร ยอดธง แม่พยายามจะต่อย ปฏิหารก็นัวเนียนัวเนียกดแขนไว้ครับ
โอ้โหดู ตอนนี้มาในเมื่อหมัดไม่ได้ในครับสู้ในเลยครับ ก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้ปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับโอ้โชว์ฟอร์มสวยเลยครับชนะคะแนนยอดธงสจโต้งปราจีนแบบสนุกเลยครับนี่ชมหน้าผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ
สกายไม่สนแล้วครับทีมงานบอกให้ชนปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวแต่โซมะนี่มาชิงเดินก่อนมีหมัดหน้าคอยแย่วัดระยะไว้นี่แหละครับโอ้โหจังหวะการออกหมัดนี่ดูว่าน่ากลัวนะครับมาดูกันที่วงในเลยครับจะเป็นของแสลงสำหรับโซมะหรือเปล่านะครับ
สกายเริ่มจะติดตัวเริ่มจะเดินบุกแล้วครับ อยู่นอกนี่อาจจะโดนกำปั้นไม่มีรูจากญี่ปุ่นเลยครับ บิดไปตีหักมาไม่ล้มโอ้โหสกายเริ่มจะชกในเกมของตัวเองแล้วนะครับเริ่มจะติดตัวครับ
อ้าวนี่ครับ มายกนี้มาเท่าที่สังเกตดู มาวงนอกครับรุนแรงเลยครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นฝ่ายน้ำเงินครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอในเข้าไปเดี๋ยวต้องดูครับ มาเจอในเข้าไปแล้วนี่จะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือเปล่าโซมะโอ้ยในมามีเหมือนกันสกายเสียบเข้าไปโซมะตีคืนกรรมการธีรวุฒิแยกก่อนครับ
เอา ดูว่าโซมะเองไฟนี้นี่ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันนะครับวงในปกตินี่ในไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโซมะวันนี้ก็อยู่ที่ว่าสกายจะเดินถึงตัวติดตัวเมื่อไหร่ปล้ำไหนได้เมื่อไหร่นี่ได้ลุ้นได้เชียร์แล้วครับ
ยกนี้ยก3พยายามจะขวางแทงเข่าแล้วครับสกาย สองยกผ่านนี่มาโดนหมัดหลายชุดเลยนะครับ
ไฟนี้ดูว่าจะวางแผนแก้เกมมาดีเหมือนกันอยู่ที่สกายแล้วนะครับจะชนได้ตลอดหรือเปล่าพอเริ่มเบียดเริ่มปล้ำในได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึมดูจังหวะนี้นะครับจังหวะการล็อกของโซมะโอ้ไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้ด้วยอย่าสนุกแล้วครับแบบนี้สนุกแล้วครับ
นี่แหละครับผู้เปิดหัวครับมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีมันต้องแบบนี้ หมัดโดนไปก่อนนะครับสกายโอ้ซ้ายครับคืนได้ไหมติดตัวแล้วตี พยายามจะตื้อด้วยเพลงเข่าครับมาแต่ดูครับโซมาแกดันเข้าเชือกโอ้โหเลือดกำเดานี่ทะลักออกมาแล้วครับสกาย
โอ้โอ้โอ้นี่ครับมาจูบกำปั้นเข้าไปครับโอ้ยนี่ครับ เดี๋ยวต้องดูครับ โอ้ยมาเหมือนกับตอนนี้ตั้งหลักให้อยู่ก่อนครับสกายโอ้โหเดินเข้าไปโดนก่อนครับมาพอจับได้ก็ตีไม่ได้ครับโอ้โหตอนนี้
โอ้โห จะเบียดเข้าไปปล้ำในนะครับแต่โซมะนี่ดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับอาศัยความรวดเร็วแล้วนะครับมีลูกถีบคอยสกัดมีหมัดโต้ขึ้นหนักๆนะครับดูวงในนี่ก็ตีได้แล้วก็ไม่รู้ใครมวยเข่าแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โอ้โหพยายามจะเร่งจะเดินไม่สุดเอาละครับยกสุดท้ายนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วนะครับโอ้โหสกายจะเข้ามาจะปล้ำในนี่โซมะรัดเอาไว้ก่อนนะครับเผาเวลาไปเรื่อยแล้วก็อาศัยจังหวะด้วยนะครับไม่ปะทะมั่วดูนะครับออกซ้ายออกขวาโอ้โหวันนี้อาวุธมวยนี่มาครบเครื่องจริงๆครับ
ไฟที่แล้วนี่ที่โซมาต่อยที่รังสิตก็ดูว่าในยังไม่มีนะครับ แต่ว่าวันนี้นี่พัฒนาฝีมือขึ้นมาครับจังหวะจงจังหวะจับแล้วก็มีเด้งตีให้เห็นด้วยนะโอ้โหต่อยมาสุดเลยครับถีบไว้อีก โอ้หลากหลายเลยนะครับโซมาคนนี้ครับ
โอ้นี่ครับมาตอนนี้โมโหแล้วครับสกาย โอ้นี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ ทีมมุมแดงบอก ในทิ้งไว้ก่อนในทิ้งไว้ก่อนกำปั้นกำปั้นตอนนี้ต้องเน้นกำปั้นแล้วครับสกาย
พยายามจะเดินต่อยหมัดนะครับแต่โซมานี่ไม่ตกใจนะครับมีบวกตลอดดูวงในไม่รู้อย่างที่บอกนะครับไม่รู้ใครมวยเข่าแล้วครับมาถึงตอนนี้นะครับโอ้โหโซมานี่ในก็ล็อกแขนไล่แขนกดแขนเอาไว้ทำผลงานได้ดีเลยนอกนี่ก็ทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วครับไฟนี้สกายนี่โดนไปเยอะเหลือเกินครับ
ประมาทนักมวยต่างชาติไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ไปญี่ปุ่นครับโซมะร่มโพยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนสกายนุ้ยสี่มุมเมืองไป
นายโอ้ยจัตุรัสเอาเพชรบุญช่วยเพชรบุญช่วยจัตุรัสดูครับโอ้ทรงมวยทางมวยใกล้กันเลยครับพี่ลี่
โอ้โหตีแบบวงในนี่ไม่มีใครยอมใครนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่ มาดูจังหวะนี้จังหวะการจับแล้วก็แทงได้เจ็บๆแต่เพชรบุญช่วยนี่คอยไล่แขนขวางเอาไว้แล้วก็ยัดออกมาแต่ละดอกก็ชัดเจนเนื้อเหมือนกันโอ้โหดูนะครับคู่ขี้สูสีจริงๆมาถึงตอนนี้นี่ยังเร้าใจอยู่เลยละครับมวยคู่นี้
น่าดูแล้วเพลินตาครับจัตุรัสหรือเพชรบุญช่วยครับอ้าวจัตุรัสหรือโอ้ยเสียบหน้าเลยครับมาร่วงเลยกรรมการนับเลยครับเจอเสียบหน้าครับ
โอ้โหนี่ครับท้ายยก3ครับโอ้ฟื้นครับฟื้นฟื้นฟื้นเหลืออีกนิดเดียวครับโอ้โหงงเลยครับปกติแกทนมากๆเพชรบุญช่วยแต่เมื่อกี้นี่เต็มเต็มอ้าวลุกขึ้นมาสู้ต่อมาครับโอ้ยไหวไหม
โอ้ โห เรียบร้อยเลยครับ 3-4 ดอกหลังนี่เรียบร้อยเลยนะครับดูว่ายุบเลยครับจุกเลยครับโอ้โหก็เป็นทางจัตุรัสนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3นะครับ จังหวะแรกกันนี่โอ้โหเดือดเร้าใจจริงๆนะครับ มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะแทงเข้าไปนี่โอ้โหเต็มหน้าเหมือนกันเลยครับไม่ไหวแล้วครับดอกนี้นี่เรียบร้อยต้องหล่นให้กรรมการนับไปก่อนนะครับแล้วก็พอลุกขึ้นมาได้ใหม่นี่ก็ตามเข้ามากระทุ้งดูนะครับแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นครับจัตุรัส ในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วครับสภาพร่างกายความสดเป็นรองแล้วครับเป็นจัตุรัสนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ ไอ้น้ำเงินจะมาแล้วเนาะ
อรุณยิม
โชว์ฟอร์มนะครับเดินเบียดเดินชนปล้ำในตีได้เนื้อเน้นๆหลายดอกนะครับแต่ยังประมาทไม่ได้ดูจังหวะการไล่แขนกดแขนนะครับโอ้โหสายเพชรก็ทำได้ดีพลอยพิชาติก็เริ่มจะเด้งตีได้เนื้อเน้นๆนะครับแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วครับตอนนี้
โอ้โหต่อยมันจริงๆเลยอ่ะฝ่ายแดงพลอยพิชาตินะครับน้ำเงินสายเพชร นี่สามารถพยาอรุณด้วยนะนี่ค่ายนะค่ายนะวันนี้ก้องธนีมาอยู่ที่มุมน้ำเงินเอามาตีไปตีไป โอ้ยมันต้องอย่างนั้นนี่แหละครับ True4U นะครับมวยมันวันศุกร์มันต้องมันอย่างนี้นะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นี่ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์เอาวชิระรัตนวงศ์ล็อกไปตีไป
โอ้โหตามชื่อรายการเลยครับมวยมันวันศุกร์นี่ครับมวยมันคู่รองมาสถานการณ์นี่คู่ขี้พลิกไปพลิกมาจริงๆครับรองคู่เอกของเรา
เรียกว่าบรรยากาศในเวทีนี่คึกคักมากๆเลยนะครับคู่นี้มาดูนะครับว่าใครจะทำได้พลิกไปพลิกมาตลอดวงในเริ่มจะตีได้เรียกว่าเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีนะครับแต่ว่าสายเพชรเองก็ยังคอยไล่แขนแล้วก็ตีโต้อยู่ตลอดไม่มียอมแล้วครับ
เอาไฟแดงนะครับพลอยพิชาเอาเสียบไปอีกทีหนึ่งสายเพชรโอ้โหผมมาการเล่นนี่รามาศูนย์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหใช้วิชาแบบมีดสั้นมีดสั้นคือปักศอกเลยทีเดียว
สายเพชรนี่พยายามจะสู้บนด้วยนะครับปล้ำในสู้เอามีหมัดเบียดเข้าไปเด้งตีได้สวยๆพลอยอภิชาติก็มีจังหวะล็อกแล้วก็ปล้ำในตีโต้เหมือนกันนะครับไม่ยอมเสียเปรียบเกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีแล้วครับเบียดกันมาถึงตอนนี้ครับ
อ้าวนายพลอยพิชาตินะครับแกหาเรื่องอย่างเดียวนะครับฝ่ายแดงพลอยพิชาติน้ำเงินสายเพชรต้องมีหมัดคล้องไม่ได้นะครับพลอยพิชาติแก บึกเลยอ่ะเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วอ้าวสวยหมัดหุกซ้ายเอาขวาไปตีสู้เอาล็อกเด้งมา โอ้ยมันต้องอย่างนั้นนี่มันต้องอย่างนี้นี่กรรมการแกะแยกยังพลิกไปพลิกมาตลอดนี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทจัดให้แฟนได้ดูทั้งเมืองเอาหุกซ้ายไปขวามาพลอยพิชาตินะครับเอาโดนไปแล้วสายเพชรเจาะไปเจาะมาเจาะมาเจาะไปโอ้โหอยู่อย่างนี้เลยทีเดียว
โอ้โหนี่ครับมารองคู่เอกของเราแดงพลอยอภิชาตินี่ลูกศิษย์ของพี่อันสุขุมวิทกับท่านสจ.ต้งปราจีนมาน้ำเงินสายเพชรลูกศิษย์พี่สามารถพี่ก้องธรณีแล้วก็นลานสำลานศักดิ์ครับโอ้โห ดูครับ
เรียกว่าที่มุมนี่ยอดมวยทั้งนั้นเลยนะครับก็มาติวเข้มกันมาดูว่าพยายามจะเดินเบียดจะชิงเดินแล้วครับพลอยพิชาติก็ลูกยาวๆเอาโดนหมัดเข้าไปไม่สนแล้วครับโอ้โหพยายามจะปล้ำในจะตีเข่าแต่ว่าสายเพชรก็มีกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีโต้ตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาสู้กันใหม่กลางเวทีครับ
มา ครับ
เอาลุ้นนี่แหละครับสจ.ต้องประจีนวันนี้ไม่มาดูอยู่ที่บ้านประจีนนะครับแต่มีอาชีพมาอัดให้เลยทีเดียวพลอยพิชาตินะครับฝ่ายแดงน้ำเงินสายเพชร
ทีมงานของสายเพชรนี่บอกให้เดินให้ชนตลอดมาดูว่าโอ้ยเบียดไปต่อยมา พลอยอภิชาติเอาก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในนะครับตี โอ้โหตั้งกำแพงเอาไว้เลยครับ
โอ้ยมาเข่ารูดไปตรงนี้สิอาการมันออกเลยอะ ไฟแดงนะครับพลอยพิชาติน้ำเงินสายเพชรเอาตีเอาพอเข่าอ่อนพลิกมาตีอีกแล้วพลิกมาเอาอย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุปเหลือตั้ง2 นาทีกว่าๆนะครับนี่แหละรองคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงพลอยพิชาติน้ำเงินสายเพชรนี่ต้องยกให้เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เอาเรื่องคู่มวยเอาดูดีดูดีดูดีไป โอ้ลูกศิษย์ของก้องธรณีนี่ยอมง่ายๆได้อย่างไรข้ามทุ่งมาใบสุดท้ายไปไหนอะไปไหนไปไหนอ้าวไปที่แดงนะครับไปที่แดงนะครับ ไปที่พลอยพิชาตินะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะสายเพชรสามารถพยารุณนะครับโอ้ไป
หนุ่มสดกับมวยเก๋ามากประสบการณ์ครับ เดี๋ยวดูครับถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับมาน้ำเงินนี่ดังมาก่อนครับชื่อเสียงบารมีมวยไม่ต้องห่วงก้องเกียรติพอพัน49เดิมเนี่ยแหละครับขยับขยับ แต่ดูครับเพชรวันชัยโอ้โหรอดักอยู่ครับ
แต่ว่ารูปร่างดีนะครับชกตั้งรับคอยขวางคอยแทงแต่ก้องเกียรติไม่สนนะครับชนอย่างเดียวบดเข้าไปอาศัยความเก่ารุ่นพี่นะครับคู่ตลอดโอ้โหเพชรวันชัยมาบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ
อยู่นอกไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเข้าใกล้ไปเรื่อยก้องเกียรติเอา ฟัดให้อยู่ฟัดให้อยู่เอาฟัดให้อยู่สจ.โต้งปราจีนนี่ใบสั่งมาเลยในล้วนๆในล้วนๆมีอาชีพด้วยนะ เวลานี้เอาโอ้โหมีเคาะมีเคาะมีเคาะแล้วอารันุกลางแยกเอาอีกเอาลุยก้องเกียรตินะครับลุยอย่างเดียว มาไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับเพชรวันชัยออกข้างไปมาตีหน้าตีหน้าเคลียร์ไปเรื่อยเอานายแล้วนายแล้วในแม่แดนแดนแดนในของนี่เพชรวันชัย โดนก้องเกียรติล็อกไว้ล็อกไว้ตีไปก้องเกียรติตีไปเอา กรรมการบอกว่าเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเอาตีไป ตีได้ตีไป
โอ้โหดูครับมาคู่ขี้เลยครับคู่เอกนี่ครับก้องเกียรติไม่สนเบียดติดเข้าไปขวาไป โอ้โหโดนเททิ้งไปก่อนครับ
โอ้โหเรียกว่ามาเกี่ยวได้นี่เททิ้งเลยนะครับเพชรวันชัยก้องเกียรติก็ไม่สนแล้วครับต้องชนอย่างเดียวทีมงานบอกให้เดินเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนด้วยนะครับเอาละครับมาดูกันที่วงในตั้งเอาไว้อย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรวันชัยเพราะก้องเกียรตินั้นชนแล้วนะครับดูว่าเครื่องเริ่มติดนะครับ
เอา
โอ้โหเรียกว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ต้องยอดเยี่ยมนะครับ
โอ้โห โอ้โหแก เล่นอะไรบันเสียนดีเนี่ยไม่เต็มคอถ้าเต็มคอรับ10,000จากอาตาซินด้วยนะครับอ้าวฝ่ายแดงนะครับเอามาดูเพชรวันชัยน้ำเงินก้องเกียรติ หาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวชนอีก อ้าว ทำได้ทำไปบุกหนักบุกเอาฝันไป อ้าวนายตีตะแคงไปแม่แกขวางเลยนะครับ โอ้เพชรวันโอ้โหลูกขวางนี่เลยครับ
มาตามกันต่อในยกสุดท้ายนะครับต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับก้องเกียรติออกมานี่พยายามจะต่อยท้องต่อยหน้า ล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับเพชรวันชัยไม่เปิดโอกาสนะครับเรียกว่าตอนนี้ถือว่าจะเป็นงานหนักของก้องเกียรติแล้วนะครับ
เอา
พยายามจะเดินจะลุกไล่เข้าใส่เพชรวันชัยก็มีลูกถีบทำลายจังหวะดูนะครับเขี่ยขาหน้าวนออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยครับ
ไม่ปะทะแล้วอ่ะ เพชรวันชัยนะครับ แม่น้ำเงินก้องเกียรติ อ้าวทำให้ได้ดูซิว่าจะเรียกฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกมาได้ไหม ยัง แม่ พอพลิ้วไปแล้วโอ้ลูกถีบโอ้มวยไทยนี่ทุกลูกเลยนะครับลูกถีบนี้ลูกถีบไม่สำคัญมากเลยดูดิโอ้จะเข้ามาโดนถีบหมุน นี่แหละครับท้อเลยอ่ะ ไฟแดงนะครับวันนี้ เพชรวันชัยนะครับวสังประภัยนะครับเป็นฝ่ายชนะก้องเกียรตินะครับสจจอยปราจีนไปอย่างขาดท่อนเลยทีเดียว